ครับ มื้อนี้มาเสนอรถอีกคันหนึ่ง เป็น tz แต่บอดี้ VR ครับ tz แปลง VR
มีคืนที่กูนั่งเงียบเน็ต แล้วถามตัวเองว่ามันคุ้มไหมกับสิ่งที่สู้ แต่พอเช้ากูก็
ลูก 60 นะครับ เครื่องซิ่งคันนี้
ทุกความเหนื่อยมันไม่สูญเปล่าเพราะมันสอนให้กูเข้าใจ
ขายตามสภาพ
คนจริงคนที่ไม่ถอยไม่ใช่คนไม่กลัว
รถมีเล่มเขียวครับ บ่มีชุดโอน มีแต่เล่มเขียว เดี๋ยวออกใบซื้อขายให้
เหนื่อยแต่ไม่ถอยเพราะทางมันยังไม่สุด เจ็บแต่ไม่หยุดเพราะฝันมันยังอยู่ตรงนั้น กูอาจล้มกูอาจช้าแต่ทุกก้าวที่กูเดินมันมีความหมายเสมอ
คันนี้พร้อมขับเลยนะครับ พร้อมขับ พร้อมขับ น้ำมันผสมถังเด้อครับ บ่แพงครับคันนี้ 19 พอ รถเก็บมาแล้ว ขอบคุณครับ